<coughs> หากใครมีเวลาเล่น Dead by ที่ไม่เพียงพอ หรือเก็บ rank สูงไม่ค่อยได้ ให้ผมช่วยคุณสิ โดยเพียงแค่สมัครสมาชิกขั้น 2 ขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถเก็บเลเวลเก็บขีด แล้วก็ไม่บิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าเล่นใน Steam หรือใน Discord นั่นเองครับ ถ้าใครสนใจสมัครได้เลยนะครับผม
อยากเห็นเล่นสายทรมานเซอร์ได้ไหมครับน้องชายได้ครับพี่ชาย
A few moments later.
มาครับด็อกเตอร์แฮปปี้มาแล้ว แฮปปี้มาแล้ว แฮปปี้แฮปปี้ แฮปปี้คุยพ่อก่อนนี่พ่อเอง พ่อเองลูก เราจะทำการช็อตทุกคนใช่ไหมแล้วก็ถ้าใครล้มเราจะแคมป์ แล้วกูเจอพี่แบงค์พี่แบงค์โดนกูแน่ เจอคอนเทนต์ พี่แบงค์โดนกูคอนเทนต์พี่แบงค์โดนคอนเทนต์แน่ กูร้านแค่ของเก่า หมดเวลาสนุกแล้วสี่อะดิ โอ้ยเอาว่ะเขาก็คอนเทนต์เหมือนกันมา คอนเทนต์ vs คอนเทนต์ มันชอบไม่ได้อะ คอนเทนต์ vs คอนเทนต์ครับ คนที่ต้องแขวน มีคนวิ่งมา ใช่ไหมผมได้ยินผมเห็นนะ โอ้ผมว่าผมเห็นนะ วิ่งไปละ โอ้ยมีคนกรีดร้อง ผมแคมละ ผมมาแค่นี้แหละ <laughs> ผมจะไม่ให้เขาช่วยกันครับ อ๋อนี่คนนึงอยู่นี่อีกสองคนอยู่นู่นโอเคตกเฟสอยู่ครับ มาแล้ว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 พี่แบงค์มาแล้วพี่แบงค์มาแล้วพี่แบงค์มาแล้ว ต้องกรีดครับ เห็นปะจะกรีดแล้วดึงไม่ได้ โอ้ยยังดึงได้อยู่เหรอ โอ้คิดว่ามันดึงไม่ได้เว้ย โอ้ยยังได้อยู่ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกูจะเล่นแคมป์แต่กูโดนพับไม้เพราะประมาท ผมประมาทนี่ครับเมื่อกี้นะ โอ้จบแล้วพี่กูจะมาดู ว่ากูเล่นทรมานยังไง ล้มกลางมาครับ CJ ปะ No CJ No CJ เอาละเริ่มฮิวยากแล้วเริ่มฮิวยากแล้วไอ้เฟิร์สฮิวยากแล้วเอาละฮิวยากครับ ฮิวยากมากๆอ่ะผมบอกให้แบบยากมากๆครับ ระเบิดปรมาณู โอ้ยคนดึงแล้วผมกะจะนี่ไง พี่สันเอ้ยพี่แบงค์อย่า เรียบร้อย4 stack 4 stack ละ4 stack ละเราจะโซนแต่โดนเล่นไฟนะผมตอนแรกผมจะเล่นแบบเฝ้าผมเล่นเฝ้าไม่ได้ละ กรีดร้องกรีดร้องกรีดร้องกูบอกเลยกรีดร้องทีมนี้กรีดร้องฮิวยาก ฮิวยากฮิวเย็น ฮิวยากฮิวเย็นเหลือเกินไอ้เฟิร์ส <laughs> อีกคนนึงเขารู้แล้วเป็นผม เขาน่าจะไปบอกกันมั้งบอกพี่แบงค์ กูเจอสตรีมเมอร์กูเจอพี่แบงค์ เอาเรียบร้อยอย่างงี้ เรียบร้อยครับ อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลยเฟิร์สอุ้มเลย อุ้มเลยแทงหลังโคตรยากบอกเลยตอนนี้อ่ะ ผมจะเล่นแบบเฝ้าอ่ะแต่กลายเป็นแบบดูเด็กเขาปั่นไฟกันไม่ได้แล้ว <laughs> เขาปั่นไฟกันไม่ได้แล้ว ปั่นไฟกันไม่ได้แล้วละสิ <laughs> โดน5 stack ครับ พี่แบงค์โดนไป5 stack ผมกัดตอนแรกกะจะเล่นเฝ้าไม่ไหวแล้ววะ คิดไม่หยุด คิดไม่หยุดครับพยายามโซนๆไล่ๆหา ผมไปดูโทเทมไฟก่อนมันต้องดูครับ ไม่อยู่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 หาอยู่หาตัวเล่นไฟอยู่หาเล่นไฟกันอยู่ดึงละ
พี่น้องอยู่พี่ เล่นเองคนเนี้ย
โดนช็อปอีก <laughs> ไม่ต้องปั่นไฟกูบอกเลย ขอเจ็บหน่อยได้ไหมสักทีหนึ่งไม่ได้วะ
ไม่เอาทิ้งเราทิ้งเราไม่เอาแล้ว
ไปหาเครื่องครับ หาเครื่องหาเครื่อง ด็อกเตอร์ไม่เล่นง่ายขอตัวตลกเลยครับตัวตลกเล่นยากเล่นง่ายกว่าครับ สงสารหมิว <laughs> คิวยากคิวยาก คิวยากครับผมให้เขาเล่นแบบคิวยากๆกันเลย พี่หมิว นี่พี่หมิว ขอโทษพี่มันเป็นคอนเทนต์ ครับถอดวิกให้หมด <laughs> เขาฮิวกันไม่ได้แล้วตอนเนี้ยปั่นไฟก็ลำบากครับ อย่าไปบอกนะว่าโทเทมไฟอยู่เนี่ยอย่าไปบอกอย่าไปบอกนะมันดูดิ <laughs> ก็ยังแกะไว้ได้เลย <laughs> ติดกันให้หมดคันสามอ่ะไม่ต้องแกะ อ้าวเรียบร้อยโดนยัดพี่ซันโดนยัดพี่ซันโดนยัด <laughs> เอาละ ทีมจะได้ไงครับตอนนี้ เฮ้ยพี่ซันติดเรียบร้อย
เห็นละเห็นละเห็นละเห็นออร่าละ เข้าบ้านเล็กละ เห็นรอยเท้าน่ะรอยเท้าเรายังมาอยู่น่ะ รู้ก่อนรู้ก่อนรู้ก่อนรู้ไม่ได้ไปก่อนไปก่อนเข้าไปเข้าไปแล้วเข้าบ้านเล็กให้ได้เข้าบ้านเล็กให้ได้ ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ย อยู่ไม่ได้นะเนี่ย เฮ้ย เอาวิ่งติดโอ้จบละ
ให้เล่นกันต่อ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  เล่นกันต่อเอาเล่นไปดึงไปดึงไปดึง เอาดูไฟไม่เจอ วันนี้เขาแบบน่ารักมากโอ้โหโดนทันกรรมมาเนี่ยฮะ ดูดิผมแบบทรมานเลย อยู่ก็ไม่ได้ <laughs> ไม่หลุดสักที ฝึกแก้เกมเรื่องติดเพาแล้ว กาว เดี๋ยวโซเดียมติดให้ กรีดไม่หยุดเลย ผมไล่หมดอะเอาดิ ไล่อีกให้ติดขั้น3อีก ไม่ให้ช่วย ไม่ช่วยไม่ช่วยครับไม่ช่วยครับ กินไม่หยุดเลยกินไม่หยุดเลยไอ้ยผมสะใจว่ะพี่จูจี๊บพี่ดูดิจี๊บกินไม่หยุดเลย กรีดเข้าไว้ ฝึกกรีดเข้าไว้ <laughs> เอาไงอะแล้วพี่ซันเอาไงอะ <laughs> แล้วตอนนี้ไฟอยู่ข้างหน้า พี่ซันพี่แบงค์พี่แบงค์สวย เฮ้ย หลุดทุกเลยเพราะผมเฝ้าไกล โดดพี่โดดพี่โดดดิพี่โดด ผมรอพี่โดดอยู่ พี่โดดดิพี่โดด
เฮ้ยทำไมข้ามหน้าต่างไม่ได้อ่ะเดี๋ยวก่อน
พี่แบงค์ พี่แบงค์
เอ้ยไม่ใช่ใช่หรอ
พี่แบงค์โดด
ไม่ใช่มัน
เรียบร้อย ดูแล้วคนดูแล้วคนเล่น ให้คนรู้จักครับให้คนรู้จัก เขาบอกว่าข้ามหน้าต่างไปบ่ได้
โอ้โหมันบ้าก็ดีอย่างนั้นน่ะ
ล้มด้วย
จมแปลว่าอะไรโอ้เดี๋ยวก่อนนะใช่ปะเนี่ย ฮะ ใช่ปะเนี่ย
ใช่ LN ปะ
ไม่ใช่น้องเฟิร์ส
อืม
ใช่ไหม
ชื่อคุ้นอยู่ใน TikTok อ่ะเคยเจอ
น้องเฟิร์สบัตรชัวร์ตรงเนี้ย สวัสดีครับผม
โอ้โหแล้วสาย
โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อย ไม่คิดว่าจะเจอเนี่ย ตอนแรกผมกะจะเล่นเฝ้าเว้ยช็อตแบบช็อตเฝ้าอะไอ้เหี้ยแต่พอเห็นเป็นพี่แบงค์ก็มันอดคิดไม่ได้ว่าจะทำได้วะ เพราะว่ากลัวปั่นไวไงเราเลยเดินออกมาครับถ้าเป็นคนอื่นอ่ะเราไม่รู้ไงว่าเขาปั่นไวหรือปั่นช้าเว้ย ผมปล่อยเขาดึงกันถ้าเขาดึงกันเราจะติดไฟฟ้าสถิตนะฮะ เจอแล้ว เออ อุ้ยอ๋อเขาไปข้างบ้านครับ โอ้ยโหผมกัดจะเลิกเอ้า ก็กรีดอยู่ดีเหรอ โอ้มันช็อตชาร์ป เดนัท ไม่มีล้ม เป็นไงครับเจอพลัง <laughs> เจอพลังคิวยากปั่นยาก ผมฮาวะ กรีดไม่หยุดอะทั้งเกมอะจริงเซตเนี่ย อ่าฮะ นี่ตอนแรกผมกัดจะเล่นเฝ้าจริงนะคือในหัวผมอะแบบช็อตเฝ้าช็อตเฝ้าใช่ปะคนจะดึงอะมันจะได้ติดกรีดก่อนแล้วถึงจะดึงได้ใช่ไหมแต่แบบ มันอดใจไม่ได้อะเป็นพี่โรตีผมกลัวแก๊งโรตีเขาปั่นไฟไวอะผมเลยแบบเคลียร์ไม่ได้ละ อย่างน้อยเราก็มีตัวเปิดกระต่ายครับคอยแบกอยู่ คิดไม่หยุดเลยอะแม่ง แต่หนักครับหนักเลยครับหนักหมดแล้วทั้งทีมหมดเลยครับ ผมขำไม่หยุดเลยอะ ขำไม่หยุดเลย <laughs> พี่แบงค์ ขำจริง
พี่แบงค์
เนี่ยเขามาคอนเทนต์นะถ้าเขาเล่นแบบปกติผมว่าเขาน่าจะไหวนะ
และเล่นพี่ยับไง และเล่นพี
คอนเทนต์นะ
่ยับเลย
เราดูเปิร์กพี่
จีพี่ชาย
คุณพี่มีความสุขความเจริญค่ะ
จีวิวพีครับวิวเพ อะไรไม่ยับ <laughs> ผมรอพี่โดด ผมรอพี่ซันโดดอะไอตอนนั้น